หลายคนที่เป็นต้อเนื้อเคยสงสัยไหมคะว่าเฮ้ยต้อเนื้อของเราเนี่ยเป็นระยะไหนระยะแรกระยะ 2 หรือว่าระยะ 3 ขั้นรุนแรง วันนี้หมอเอาวิธีการแบ่งเกรดตามงานวิจัยนะคะ มาให้ดู 3 ระบบนะคะว่าต้อเนื้อเนี่ยมันสามารถแบ่งเกรดได้ยังไงบ้างค่ะ แบบแรกนะคะก็คือตามขนาดที่ยื่นเข้ามาค่ะ อันนี้จะแบ่งจากงานวิจัยของเวอร์มาและคณะนะคะเขาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 3 เกรด โดยการดูว่ามันยื่นเข้ามาที่กระจกตาหรือว่าตาดำเนี่ยมากน้อยแค่ไหนค่ะถ้าเกรด1เนี่ยก็จะอยู่ที่0ถึง2มิลลิเมตรค่ะ เกรด2เนี่ยก็คือจะอยู่ที่ประมาณ2ถึง4มิลลิเมตรแล้วก็เกรด3ก็คือมากกว่า4มิลลิเมตรอันนี้ก็เป็นการแบ่งที่ง่ายๆมากเลยนะคะ แบบที่2นะคะเขาจะแบ่งตามแบบลักษณะของความโปร่งใสของต้อเนื้อหรือว่าความหนาของต้อเนื้อก็จะแบ่งได้เป็น3เกรดเช่นเดียวกันค่ะ เกรดนี้นะคะก็คือเป็นคุณแทนและคณะที่ทำงานวิจัยไว้ โดยแบบแรกนะคะเรียกว่า T1 จะเป็น atrophic ต้อเนื้อแบบ atrophic ต้อเนื้อแบบนี้จะขาวๆเห็นเส้นเลือดชัดเจน ดูแบบใสๆแบบที่ 2 เรียกว่า T2 นะคะ แบบนี้เรียกว่า intermediate ค่ะ ลักษณะของต้อเนื้อเนี้ยก็จะไม่ได้หนามาก เส้นเลือดไม่ได้หนาขึ้นกว่าแบบแรก แบบ T3 คือ fleshy ต้อเนื้อต้อเนื้อจะหนามาก เส้นเลือดเยอะมาก แบบ T3 นี่แหละจะเป็นแบบที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดการเป็นซ้ำมากค่ะ ระบบที่ 3 ก็คือการแบ่งเกรดตามหัวของต้อเนื้อว่าหัวมันอยู่ตรงไหน อันนี้ไม่ต้องแบบวัดขนาดอะไรให้วุ่นวายนะคะ มาจากการวิจัยของคุณซีจาวมาเฮสวาลีนะคะ อันนี้เขาจะวัดจากตัว ขอบของกระจกตาดำไปถึงรูม่านตา แล้วก็ดูหัวมันอะโดยแบ่งเป็น 3 เกรดเช่นเดียวกันนะคะเขาก็วัดดูเขาดูระยะนะคะ ระหว่างขอบตาดำกับรูม่านตาค่ะ แล้วก็ดูกึ่งกลางนะคะ ถ้าต้อเนื้อเนี่ยมันยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งอะก็เป็นเกรด1ถ้าหัวของมันอะเลยเข้ามาครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นเกรด2แต่ถ้ารูเลยไปที่รูม่านตาก็เป็นเกรด3ค่ะ อันนี้ก็แบ่งง่าย ๆนะคะ เราสามารถดูตาตัวเองแล้วก็ ดูได้เลยนะคะ ใครชอบแบบไหนก็สามารถที่จะแบ่งได้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ